ครับ เฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ยะ เฮ้ยะเฮ้ยะ พี่แวร์ผมไลฟ์แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูนะครับนะครับนะครับ
เฮ้ยพี่มัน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 ต้องมีพี่เว้ยมันต้องมีพี่ไปป่วนเว้ย ป่วนเปล่าป่วนเปล่า
ต้องต้องมีกูแหละ
What the
Donate Testing.
เอาป่ะพี่แวร์
เอาละ
มาป่วนเปล่า
คือกูต้องไป
เออมาป่วนให้คนดูสนุก เอาจริงๆ
จริง
จริงๆจริงๆมาป่วนนะคน
จริงเลย
มาป่วนนะคนดูสนุกแน่นอน
เดี๋ยวนึงนะ กูหาซานิสในรหัสกูไม่เจอ
ผังแล้วรหัสเขาอะ
กูหาเออกูว่ากูก็เล่นอยู่นะมันอยู่ไหนวะซานิส
YouTube น่าจะด่าได้นะไม่โดนซูลิง ใช่ไหม พี่แหว
อาจจะไม่หนัก คิริโตะกูเป็นคิริโตะคุงดีกว่า โอ้โหเหี้ยนาคอสเม็ดเขียว
นี่ไปดูพี่ โดเนทบวกลบวินอยู่ หน้าช่อง YouTube ขอเวลาสักครู่ ขอเวลาสักครู่ครับสักครู่นะครับสักครู่แบบครู่จริงๆอ่ะ สักครู่นะครับทุกคนนะจ๊ะ อืมนิ่ง อืม สวยงาม ก็พี่
โอ้ยไม่แรกกูจะกลับมาขึ้นสู่พีไหมเนี่ย
ปีหน้า
ตอนนี้กูอยู่แค่ rank Commander อะ
ปีหน้าได้ขึ้นแน่นอน
โอ้ย
คำเตือนอย่าใช้ไข่กูมิ่งใกล้งูจงอางนะครับ อันนี้ผมเตือนจริงนะครับ อย่าใช้ไข่กูมิ่งใกล้งูจงอางนะครับเดี๋ยวตายกันหมด Treat me like a cheap. Treat me like a cheap. ขอโทษที่ผมซ่าพอดีเก้าห้าเต็มถังครับ ขอโทษที่ผมซ่าพอดีเก้าห้าเต็มถังนะครับ ขอโทษที่ผมซ่าพอดีเก้าห้าเต็มถังนะครับ ขอโทษที่ผมซ่าพอดีเก้าห้าเต็มถังนะครับ
ไม่ไม่แรง
ซ่าพอดีเก้า
โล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 โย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 โอ้ ไม่แม่งไม่ลั่นเลยว่ะ โอ้
ทำเพื่ออะไร
เช็คไมค์ไง ตะโกนเช็คไมค์ไง
โอเค
เขาเรียกว่าเช็คไมค์เช็คไมค์
Donate testing.
เช็คเช็คก็เช็ค
อืมเช็คไมค์ปั๊บ
โอ้
ไมค์แม่งไม่
โหโหโห
ลั่นเลยว่ะ โอ้ทำไมไม่เสียงเอ็กโคด้วยวะ
ทำเพื่ออะไร
เช็คไมค์ไง เออเออเออเนี่ยฮะเอ็กโคละไปเตรียมพร้อมไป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  ไปกันครับเจอกันครับผมเจอกันเจอกัน โทษทีครับพอดีคนมาเติงคนมาเติงโทษทีโทษทีตะโกนเช็คไมค์
ตึงอะ ใครตึงอะ
พอดีคนมันตึงครับโทษทีโทษที เพื่อนต้องมาบูทใหม่ช่วยแล้ว ว่าเลยลั่นลั่นลั่น แป๊บนึงนะครับ ขอโทษที่ผมทราบพอดีเก้าห้าเต็มทองนะครับ หน่อยไหม ขอหน่อยอเยอะหน่อยหน่อยหน่อย พี่แวนคำว่าหน่อยนี้ทำไมเองเป็นโทรวะ
ไม่เอก
โอเค หน่อย น้อย หน่อยมาคุยกันหน่อยไหมหอนอเยอะหน่อยเออ โทษทีที่ผมซ่าพอเดเก้าห้าเต็มถังนะครับ นี่มีใครอ่านเลยปะ
บูน้อยทำไมเขาถึงไม่อ่าน
หืมทำไม
เพราะมันเออ
เออเหี้ยอะไรเพื่อนกูมันต้อง มันต้องมีสักคนแหละ
สักคนที่ไม่ใช่เพื่อนมึง
สักคนที่ไม่อ่านกูอะ อืมไหนดูดิมีใครดูยังไม่เช็คไม่ ไม่ผมดีต้องเฉียบคมมากๆเลยครับ
อ่าน
หืมทำไม
เพราะมันเออ ทำไมกูได้ยินเสียงว่า
คินคินคินคอยหน่อยคิน
เอ๊ะ
เพราะว่ากูเออใช่เพราะว่ากูเออไม่ไม่ไม่เพราะว่ากูไม่เออ ขอโทษที่ผมซ่าพอดีก้าว่าเต็มถัง อืม ขอโทษทีครับพอดีก้าผ้าเต็มถัง ขอโทษที่ผมซ่าพอดีก้าผ้า เต็มถัง ฮะ ฮะ ฮะ
ศิลป์ ใครตั้งชื่อให้มึง
<laughs> เฮ้ย พี่แวะเข้ามาวุ้นหน่อยแล้ว กูเหงาอ่ะยังไม่มี
มาดูเลยอ่ะเออ
พี่แวะเข้ามาวุ้นหน่อยแล้ว งั้นกูจะไปชนะละ เมื่อไรพี่ดีนจะมาวะ
สองทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มหรือตีห้า ตึงตึงครับตึงตึง
สองทุ่มสองทุ่ม
กูเหงาอ่ะ
สองทุ่มหรือตีห้า
มาดูแล้วโทษกูอ่ะ อูแว
ว่า
ไม่มีใครมาดูแล้วโทษกูเลยกูร้องอูแวอูแวไอ้เหี้ย
ตึงตึงครับตึงตึง
ไอ้กูเจอซานิดแล้ว
สานิทมึงจะเอาความทุบพวกใครวะ สองทุ่ม
ต่อไป ก็คือบายัน
บายันมึงจะเอารถรถไถไปไถใครวะน่ะ
ไม่กูเลื่อน skin เล่นอยู่หาหาอยู่พอดีพี่มีหนึ่งร้อยสิบเก้าตัว skin สองร้อยยี่สิบกว่า skin สองร้อยยี่สิบสี่มั้ง บายันบายัน
ทำไมพี่ดีเขาบอกว่า YouTube อะถ้าอยากให้มีคนดูต้องไลฟ์ตัง
อะไรนะ
อันนี้เรื่องจริงป่ะที่คนที่พี่ดีเขาบอกว่าถ้าอยากมีคนดูต้องไลฟ์ตัง
ใช่มันดูโอเคกว่าจริง
เออแล้วพี่อ่ะผมมีอะไรจะบอก
บอกว่า
ใน TikTok อ่ะ
โดนแบน
เออใช่ถ้ากูไลค์กูโดนแบนแน่
เพราะว่ามึงทั้งพูดพูดทั้ง YouTube ทั้งหยาบอ่ะ กูก็ไม่แปลกใจ
โดนเนี่ยครับ โดนแบนดิ
กู กูก็ไม่แปลกใจหรอกที่มึงจะโดนแบนอ่ะ
สี่ห้า ตอกอ่ะ ไปกัน
โดนแบน
เออใช่ถ้ากูไลค์กูโดนแบนแน่
เพราะว่ามึงทั้งพูดพูดทั้งยู อ่าแล้วเสียงก็สะท้อนนะเยี่ยม
อันนี้ละ โอ้ยจะเล่นแบบไม่มีคนดูจริงๆปะเนี่ย ไม่ได้นะเว้ยนี่สองวินเลยนะ ผมต้องทำอะไรสักอย่างละ ทำอะไรอะพี่
ไอ้ไม่รู้
ผมทำอะไร ถึงจะมีคนเล่นแน่
คนดูไม่ใช่เหรอ
เออใช่คนดู ไอ้กูได้เพื่อนละ อามันนี่เดี๋ยวน่าจะมี ก็จะไม่จะเกิดได้แบบนี้ พี่แม่ทำไมเกมนี้มันดูไวเพย์ทูวินจังเลย ออกไปจักรยานดิก้านอะ เฮ้ย กูลืมไปกูพูดคำว่า นอนหนูไม่ได้ โอ้ my god แอมโดนแบนแน่ไม่ไม่ไม่ อัลกอริทึมของ YouTube ครับผมขอโทษครับ ให้อภัยผมด้วยครับ อัลกอริทึม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละวันอี
เลย
อูอีไอยูอู อา อีอีอูอาอูอา
อันอัลกอริทึม YouTube ครับผมขอโทษครับ就是没这个这个，我去摸这个能的哩。
เหงา อ่ะ สามวิละ เล่นยังซีนว่างเลยครับนี่ ผมนี่เล่นยังซีนว่างเลยทีเดียวผมนี่เล่นยังซีนว่างเลยทีเดียว ผมนี่เล่นยังสิ้นหวังเลยทีเดียว ผมถึงกับสิ้นหวังเลยทีเดียว พร้อมได้ตายทุกรอบ Here we go again and what the hell oh god ไปกันต่อเลยครับ ชิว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 ครับ ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว ผมอยากเจอสายลบว่ะสายลบไม่ได้ตึง มาดิ อยากเจอสายลบว่ะสายลบไม่ได้ตึงเลยเหรอครับ ผมอยากเจออะมาเถอะ ผมอยากเจอสายลบว่ะ สายลบอะผมอยากเจอว่ะใจมัน อันเนี้ย ผมพูดจริงเลย ถ้ามีคนโดมาร้อยหนึ่งผมเต้นอมวยปีอมวยป้ายเลยอะ ขนาดคนดูยังไม่มี พี่แบงค์อ่ะ สายลบอะผมอยากเจอ ผมอยากเจอสายลบอยู่พอดีอะโทษที ต้องหาเปลี่ยนใหม่วะที่ใหม่มีใหม่แม่
ชื่อชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ชื่อ SinisterX
ฮะ
SinisterX
เจน
อ่ะมึงมึงมึงอ่านไม่ออกเหรอ ไอ้ดีกว่าฟังว่ามันอ่านอะไรมันบอกมันบอกมันบอกกูว่าอ่านว่า Sin SinisterX
มิดเอ่อ
SinisterX โอเคไหม
ซินอีสเตอร์ เอ็ก
ส่งส่งส่งไปให้แล้ว
ไม่ขึ้นดูประเด็น มันไม่ขึ้นได้ไง
มันมันขึ้นไปเลย
ขึ้นเป็นอย่างอื่นแทนมันไม่ เออขึ้นชื่อช่อง
สอญาตเทสลองยิง Donate testing
Donate Testing
อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่สามารถปูใจผมได้นะครับ คนดูดูอยู่หนึ่งคนผมไม่มีกำลังใจเล่นเลย พี่แวร์เชียร์เลยเชียร์สัมปยศสัมภสัมภากรกับลุงเอ
เชียร์เชียร์เชียร์ตัวเองเชียร์กูเชียร์ตัวเอง
ฮะ
เชียร์ตัวเองเลย
เชียร์ตัวเองทำไมวะ
เก่ง
มึงจะขึ้นไปต่อยไอดอลฟ้าวะไอ้สัส
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยห้า win แล้วผมดีใจมากเลยที่ผมรู้สึกว่าผมมี win ได้ไวขนาดนี้ โดยไม่ถูกคนอื่นหรอก แต่ไม่จริงกูเต้ ดีใจมาก ดีใจวะ แม่งไก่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 พอ
ไอ้ยด่าด่าใคร
ฮะ
ด่าใคร
ด่าคนที่มันมาด่ากูว่าได้ไก่ที่มันชื่อว่าตัวละครลับในแชทกูอะ
เออ
เนาะมันเออเนาะ ไอไอคนพิมพ์มาเออเนาะ
อ่า
ใช่ไหมคนพิมพ์เออเนาะ
เออคนพิมพ์เออ ไอ้ที่มันเอออะไรของมันวะ
ทำไมกูรู้สึกเมงเมงวะ ต่อไปนะครับ ผมจะมีหกวินแล้ว เย้
มันมีแล้วมีคนดูกี่คนแล้วอะ
หนึ่งคน
ใครดู
แต่ตอนนี้เป็นสองคน
ว้าย
กูไม่ได้เออมึงอ่ะ มึงกับคนที่มึงคุยด้วยอะเออ พ่อมึงเออไงไอ้โคไอ้บ๊อบเลย
อ๋อ อ๋อเลือนนะเลือนนะไอ้นี่เลือนนะใครวะ ตัวละครลับลับจริงเนี่ยใครเนี่ย
เออ กูยังไม่รู้เลยเนี่ยใครเนี่ย เออโมซัว ด่า
มึงใคร
ซัว
มั่วหมดเลย
ใครด่ากูเอออีกกูขออนุญาตแบนทิ้งนะครับ ไอ้เหี้ย ไปต่อแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปทิ้ง
อ๋อแม่ยิงก็จะมีจะมี
ทิ้งขยะหลังบ้านนะ
เออรู้แล้ว
อ่าโอเค
ยิงตะมียิงได้
ไหนดูดิเนี่ยมันพิมพ์อะไรเนี่ย
กูไปทิ้งขยะละหึแวมึงเหรอ
อะไรก็เสียงมันอยู่ใน stream เนี่ยเฮีย
ไม่แล้วใครที่พิมพ์มา
กูจะไปรู้ไหม
แต่ว่า
ดิสกูชื่อดิสกูชื่อไอดีนไอดีนไอดีนวงเล็บไมค์ครับน้องช่องวะ
ไม่นะแต่ว่าตะกี้แม่มึงบอกว่าจะไปทิ้งขยะแล้วมึงก็บอกว่าแล้วในแชทมึงก็บอกว่าไปทิ้งขยะละ
มันล้อเลียนว่ะไอ้เฮียนี่ล้อเลียนกูไหมเนี่ยสินเช็คเคลียร์ดิเคลียร์ดิแม่งล้อเลียนกู
โอเคโอเคโอเคไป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 หมดเวลาอ่าไปเอาไปห้านาทีไปจบจบตามนะครับห้านาทีครับ
เลยกูกูเดาอนาคตด้วยนะเว้ยต่อไปคอมเมนต์มันจะมีคนพิมพ์คำว่าดีเว้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เชื่อ
เพราะกูก็มั่วเหมือนกัน
คนบ้าอะไรมันจะสามร้อยวินาที รอไปเถอะครับ คนที่ชื่อว่าตัวละครลับอะลิงกังกูกงกงกงเก่งเก่งกัง
เอ้ยสิน
กังกู
ไอพี่ส่งรูปอะไรให้ดูโคตรโคตรพีคในพีคอะ
กล้าแล้ว ผมเล่นตาสุดท้ายแล้ว
ลองดูรูปที่พี่ส่งไปดิโคตรเท่เออมันเท่ระเบิดอะ
บันหนึ่งพ่อ
เท่ไหม
นิก้า
ใครมีก้าวะ
ไอ้ยี่กูลืมมันกูพูดไม่ได้ตัวปาบอัลกอริทึมกูขอโทษครับ
เอ้ยตบปากก่อนตบแล้วครับ
อัลกอริทึมครับผมขอโทษครับ
เดี๋ยวพี่ไปทิ้งใครเอ้ยเรางั้นเราต้องพูดภาษาที่ ที่อัลกอริทึม ที่อัลกอริทึมไม่รู้เว้ย ภาษาอีสานอัลกอริทึมไม่รู้
เอ้ยมึงเป็นจังไหนดิสูที่มึงเจอกูบักขู่
ปะขวยมาเซอร์ไอ้ยูทูบยูไอ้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 แดงแดงน่ะไอ้แดงแดงที่มีขีดไอ้ตัวยุดตรงกลางนะมาเถอะกูไม่กลัวมึงละอัลกอริทึมโง่ๆนะ เปรต
ไอ้บักขวยเนี่ย
เออเข้าใจภาษาอูเออไม่เข้าใจภาษากูหรอกไอ้เหี้ยเออมึงโดนกูด่าแล้วไอ้ยูทูบไอ้ไก่
เย้สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่
เออเดี๋ยวพี่ไปทิ้งยากันนะมา
เย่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 สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่ สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่
เย่
เย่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 สิบทับสิบแล้วเย่เย่เย่ โอ้โอมีคนโดมาหนึ่งพัน
Donate Testing
เอ้ยถ้าผมไปไลฟ์สดใน TikTok ก็จะ